Ready? บนพระบุตโหองไทแต่โบราณตกต้นต,ต้องหนืองูมเย้าเสือเสือเนือไม่มีใช่เปล่าหน้าที่เรารักษาส,สื่ไป និយាយទៅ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 

thì subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ